หายหมดแล้วพี่มันกระเด็นรูจี
มันหายที่ไหนแล้วนี่ สองตัวอยู่ในปากพี่เนี่ย
ไปอยู่ในนี้ได้ไงอ่ะ
ก็ตามได้มันกระเด็นเข้ามาในปากพี่เอาคืนไปเลย
แถวบ้านก็เรียกลาบลอยลอยเข้าปากไงครับพี่ทีมน้องแก้มเนี่ยพี่กอเขาหั่นพริกชี้ฟ้ารอแล้วครับ ส่วนน้องแก้มรับหน้าที่ผัดนี่ ดูลีลาควงตะหลิวสักก่อน
เสน่ห์ปลายจวักจ๋าใครชิมใครรักใครชิมใครหลงชนะ ชนะ ชนะ
<laughs> น้องเอี้ยมเล่นของครับคุณผู้ชมได้เวลาพระเอกลงหม้อใส่เพรียงโลดเลยครับน้องเอี้ยม นี่ ว้ายน่ากิน ว่าแต่ทีมน้องแก้มเถอะครับไปถึงไหนแล้วครับเนี่ย
อืมกำลังหอมเลยนะ เฮ้ย กินอะไรอะ
เกือบไปแล้ว
เต็มเต็มครับพี่กอน้ำลายเนี่ยเต็มหน้าพี่กอเลย <laughs> แกงเลียงของน้องเอี้ยมก็ใกล้จะเสร็จแล้วครับคุณผู้ชม
นี่ค่ะเห็ดปลานะคะก็ใบแมงลักค่ะสุดยอด ขาดไม่ได้สำหรับแกงเลียงเพรียงสดของเรานะคะ พร้อม
นี่น้องแก้มทำเพรียงผัดฉาเสร็จแล้วครับว้าว
แซ่บ สุดยอด
นี่แหละครับแอนแอนแอนหน้าตาเพรียงผัดฉาของทีมน้องแก้ม แกงเลียงของน้องเอี้ยมก็ตามมาติดๆครับ
ไอ้ยะ ไอ้ยะ สวยงามน่าทานมากค่ะ
โอ้ยขอข้าวเปล่าสักจานเถอะครับแม่ แต่ละเมนูน่ากินจริงๆครับและตอนนี้คณะกรรมการจากบ้านเปรตในก็กำลังจะให้คะแนนกันแล้วล่ะครับถูกอกถูกใจเมนูไหนหย่อนลูกปิงปองให้คะแนนได้เลยว่าแต่ว่าสาวๆเถอะครับไม่ชิมฝีมือตัวเองหน่อยเหรอ
สาวๆเนี่ยมีใครป๊อตหรือเปล่า
เว้ยใคร
ป๊อตหรือเปล่า
ป๊อตไม่มี ไม่มีป๊อตไม่ใช่เอี้ยมแน่ๆพี่แก้มมาแหละ
แม่เยี่ยมทั้งคู่แบบว่าไม่มีใครป๊อตถ้าอย่างนั้นเรามาชิมพร้อมๆกันทั้งสามคนเลยดีกว่าแต่พี่เนี่ยเป็นคนเปิดก่อนแล้วกันจะตัดริบบิ้นคนแรก <laughs> มาเลย
ไอ้ยาสีแง่แง่ดูสีหน้าแล้วน่าเป็นห่วงสาวๆแล้วล่ะครับ
เป็นไงอะคะ
ทำได้อย่างเงี้ย
หาอะไรอร่อยกว่านี้มีอีกไหมมากิน